ขอดูทั้งหมด ขอดูท่าดิบทั้งหมดชักแป้ง อ่าหมดชักแป้งฝั่งขวาฝั่งซ้าย จีบเอียงซ้ายไว้ชักแป้ง แล้วก็เดี๋ยวปล่อยบังสุริยาเลยนะ พร้อมกันนะ อ่าเดี๋ยวเราป้าหมอน เออ มาดูมุมนี้ ทุกคนใส่ชุดใส่อะไรมันสวยดีเหมือนกันนะ สวย เออ ดูดี ดูเป็น ดูเป็นหม่อม เป็นมุก เป็นหม่อม เป็น เป็นหม่อย เออ เป็น เป็นหม่อม เป็น ดูเป็นหม่อม เป็นหย่อย ดูเป็นหม่อม เป็น เออ หม่อมสามหย่อย อ่ะพร้อมหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยมือเป็นบังสุริยานะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม ชัก อ่ะไป ปล่อยเก้า ปั๊บ เหลื่อมเท้า ขวา อ่ะนิ่งก่อน ทำท่านะ วงบังสุริยาวงบนวงหน้า ยืด อ่ะก้าวขวา ปึ๊บ เดินมือไป วางส้นซ้าย วางส้นซ้าย ปึ๊บ ตรงหลังวง อ่า อ้าวถอน ถอน ปุ๊บ นางนอนผ่านมา ไม่มีจีบ ยังไม่จีบ เอาใหม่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 ใช่ทำไม เวลาเราวางส้นตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย นี่ใช่ไหม เนี่ยปล่อยมาเนี่ยยังไม่จีบ ผ่านไปเลย แล้วก็ยังไง แล้วก็มาป้องหน้า เห็นไหมครับ ไม่มีคล้ายๆกับคล้องสายสิญจน์เลย อะไรอย่างเมื่อกี้เราจบไง เออ ใช่ ใช่ สมมติเราอ่านนี้เสร็จปุ๊บวางส้น ปั๊บ เนี่ย ถ้าปล่อยอันนี้เข้ามาให้มันเป็น ผ่านเฉยๆแล้วอย่าหยุดด้วย ถ้าถ้าให้ดีคืออย่าหยุด ไม่เอาแบบนี้นะ ตอนแรกที่บอกให้หยุดอ่ะ ผมต้องการให้ป้าเห็นความชัดของท่ารำ แต่พอเรารู้แล้วอ่ะ เราก็ใช้วิธีการลบเหลี่ยมไป ก็คือรำให้มันเป็นแบบนี้ไป ปั๊บ ดูนะเนี่ย เนี่ยให้มัน smooth เห็นไหม เออ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ ไม่ว่าไป อ่ะขอใหม่ อ่ะทำพร้อมกันทีนึงก็ได้มา อ่ะปล่อยลำให้ smooth นะ อ่ะโยนมือฝั่งนี้ นิ่ง แล้วก็ ปั๊บ ตรงหลังให้สวย คือหน่อย ปึ๊บ ต่อไป ผ่านมือมาเลย ปึ๊บ นี้ แล้วก็ถึงจะ มา อ่ะ โอเค พอแล้ว อ่ะ ขอดูเนื้อเลย หันไปคุยกับ เอ่อ นางกำนันถอน ปั๊บ ปั๊บ ยืด ยุบนี่นะเธอ ถอน เก้า ล็อก เสียบ ไป เดินมือจากสองมือนี้ปึ๊บออกไป แล้วไปอยู่ตรงนี้ปึ๊บอ่าทางโน้น อ่าถีบซะ แล้วก็เปลี่ยนเอียงตอนนี้เอียงซ้ายอยู่ตอนนี้เอียงซ้ายอยู่อ่าเอียงขวาเพื่อจะกลับไปตั้งวง เราจะเรายิ้มคว่ำอยู่มืออยู่อย่าเพิ่งหงายมือ อย่างนี้ เนี่ยคว่ำมืออยู่ตั้งตั้งวงหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กลับมา ยิ้ม แบบชัดๆแปร ปั๊บ อ่าโอเค อ่าเข้าเพลงเลย อ่าวันนี้ให้ทุกคนเป็นนางเอกด้วยนะ